มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนสาวทุ่มสุดใจ ให้นาคแฟนหนุ่มขี่คอแห่รอบโบสถ์ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโซเชียลต่างพากันฮือฮากับภาพของแฟนสาวให้นาคซึ่งเป็นแฟนหนุ่มขี่คอแห่รอบพระอุโบสถถึงสามรอบพร้อมคลิปภาพการซ้อมก่อนวันงานจริงนะคะ จนมีผู้คนพากันแชร์ต่อเป็นจำนวนมากค่ะ โดยหลวงพี่เต้หรือว่าหลวงพี่สมรักรุ่งเรืองเล่าว่าตนเองคือนาคตามในภาพที่ปรากฏในสื่อ Facebook ที่มีการโพสต์แล้วก็แชร์ตนรู้สึกตื่นเต้นดีใจมากๆไม่คิดว่าแฟนของตนก็คือน้องไอซ์จะทุ่มสุดใจทุ่มสุดตัวในเวลานั้นเป็นเวลาที่เจ้านาคขึ้นขี่คอบนรอบโบสถ์สามรอบทั้งขย่มทั้งเต้นซึ่งตนแล้วก็แฟนสาวเป็นคนบ้านเนินกระถินตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดงานบวชขึ้นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนหน้าจะถึงวันบวชแฟนสาวก็มีการซ้อมด้วยการให้ตนขี่คอรอบบ้านทีแรกก็ขำๆคิดว่าน้องไอซ์จะเล่นๆแต่พอวันจริงที่มีการแห่นาคจากบ้านไปที่วัดวังเย็นพอเข้าไปในกำแพงโบสถ์ก็เอาจริงน้องไอซ์เองแต่งชุดราตรีสีขาวมาอย่างสวยงามน่ารัก ให้เจ้านาคขึ้นขี่คอสร้างความฮือฮาไปทุกสายตาบนความสนุกสนานค่ะ ขณะเดียวกันยังเห็นว่านาคได้หว่านโปรยกระพึกนะคะแบบไม่อั้นด้วยค่ะ ในขณะที่แห่รอบโบสถ์ด้วยทราบว่าเป็นเงินที่ทั้งสองคนเก็บออมทำกระพฤกษ์สะสมเอาไว้เพื่อวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ